วันนี้จะพาคุณพี่มาชมองค์พระพุทธรูปที่เป็นงานแกะสลักต้นแบบนะครับ แต่ว่างานนี้เป็นงานหล่อละ เพราะหล่อจากผงหินอ่อนนะครับผม นี่คืองานที่มีน้ำหนักประมาณ สอง กิโลกรัมนะครับ กับขนาดหน้าตักวัดหัวเข่าอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว พระพุทธรูปองค์นี้นะครับผมแกะสลักจากต้นแบบจากช่างสิบหมู่กรมศิลปากรด้วยนะครับผมจะจำหน่ายและเผยแพร่นะครับผมโดยศูนย์ TRILAKBOOKS นะครับ เพียงที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือที่เนี้ยก็คือที่ศูนย์จัดส่งหนังสือพระไตรปิฎกของมหาวิทยาลัยสงฆ์ด้วยนะครับผม องค์นี้นะครับผมเช่าบูชา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าจัดส่ง สองร้อย บาททั่วประเทศนะครับ พระองค์นี้ครับขนาดหน้าตักวัดจากหัวเข่าซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วครับ ตัวฐานนะครับ วัดจากซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับ นี่คือ เก้า นิ้วนะครับ หน้าตัก เจ็ด นะครับ ฐาน เก้า นิ้วนะครับผม ความลึกครับผมวัดจากด้านหน้าไปด้านหลังแบบนี้นะ จะอยู่ที่ ห้า นิ้วครับผม ส่วนความสูงครับ วัดจากพื้นจนถึงยอดพระเกศแบบนี้นะครับ จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับผม องค์นี้สวยงามมากเป็นสีขาวออกครีมนิดๆนะครับผม ข้อความด้านหน้าและด้านหลังนะครับ จะเป็นพระพุทธพจน์ในพระไตรปิฎก อันนี้นะ เป็นพระพุทธพจน์ในพระไตรปิฎกนะครับ ใครอ่านไม่ทันแคปภาพก่อนได้เลยนะครับคุณพี่ อันนี้นะครับ ข้อความเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เพราะว่าข้อความนี้ใช้เทคนิคการฉลุลึกลงไปในเนื้อแล้วนะครับผม ข้อความด้านหน้าเป็นพระพุทธพจน์ในพระไตรปิฎกนะครับ ด้านล่างบุด้วยกำมะหยี่สีแดงอย่างดีสวยงามนะครับ องค์นี้นะครับผมจัดส่งโดยศูนย์จัดส่งพระไตรปิฎกในราคามหาวิทยาลัยสงฆ์ทั่วประเทศนะครับผมท่านใดสนใจเช่าบูชาองค์พระพุทธรูปองค์นี้นะครับผม สามารถแคปภาพนี้ได้เลยนะครับ พอแคปภาพเสร็จแล้ว เก็บภาพไว้ไปที่หน้าโปรไฟล์ครับผม แล้วก็คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ ส่งภาพนี้พร้อมแจ้งที่อยู่จัดส่งมา เดี๋ยวศูนย์รีบดำเนินการจัดส่งให้ หนึ่งถึงสอง วันถึงที่หมายปลายทางทั่วประเทศนะครับ หรือว่าคุณพี่ท่านใดนะครับ อยากจะสั่งเร็วสั่งด่วนสำหรับท่านที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะ บอกกับน้องเจ้าหน้าที่ได้เลย เพราะเดี๋ยวน้องเขาจะจะส่งลาลามูฟให้นะครับผม อันนี้นะ งานเนี่ยเรียบร้อยสวยงามมากนะครับ องค์นี้นะ สวยจริงๆ ข้อความที่เป็นข้อความเขียนทองปั๊มฉลุลึกเข้าไปนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมาก จีวงจีวรเนี่ยนะ เรียบร้อยดีมากเลยนะครับผม เก็บงานรายละเอียดสวยงามมาก งานนี้ไม่ใช่งานหล่อกลวงนะครับ งานนี้คืองานหล่อตัน เพราะฉะนั้นพระองค์นี้เหมาะที่จะเป็นพระบูชาประจำบ้าน พระของขวัญวันปีใหม่ก็ได้ หรือว่ามอบเป็นพระวันเกิดก็ได้นะ องค์นี้สวยจริงๆ และนี่ศิลปะแบบคันธระ คันธระเนี่ยก็คือศิลปะแบบพระพักตร์แบบหน้าลักษณะเหมือนมนุษย์นะครับ องค์นี้ท่านใดสนใจนะ ก็สามารถเช่าบูชาได้นะครับ ก็แคปภาพแล้วก็เก็บภาพไว้ไปที่หน้าโปรไฟล์ ส่งภาพนี้แจ้งที่อยู่จัดส่ง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าจัดส่งทั่วประเทศ สองร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสั่งด่วนนะครับ แบบที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดว่าใครอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย ค่าจัดส่งอาจจะสูงกว่านั้นหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าแลกมาด้วยการส่งเร็ว สั่งตอนนี้อีกสองชั่วโมงได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลือกเอานะครับว่าจะเอาแบบไหนนะหรือว่าปรึกษากับน้องเจ้าหน้าที่ก่อนก็ได้งานนี้งานคมมากสวยงามมากนะครับในคลิปช่วงนี้ผมจะพูดยาวนิดนึงเพราะว่าอยากจะให้คุณพี่ที่สนใจผลิตภัณฑ์จริงๆเนี่ยได้เห็นรายละเอียดจริงๆนะนี่ดูพระหัตถ์กับพระบาทเนี่ยสวยงามมากงานนี้เป็นงานหล่อจากสุดยอดฝีมือช่างไทยช่างสิบหมู่นะครับผมสวยงามมากนะครับผมใครอยากได้รีบแคปภาพได้เลยนะครับหรือว่าคุณพี่ท่านใดที่ชื่นชอบงานพุทธศิลป์สวยๆแบบนี้นะครับผมที่ศูนย์เนี่ยมีงานพุทธศิลป์หรือว่างานพระพุทธรูปเนี่ยมากกว่าห้าร้อยแบบอันนี้ยังไม่รวมของประดับตกแต่งห้องพระที่มีมากกว่า ห้าพัน แบบนะครับและที่สำคัญที่ศูนย์เป็นศูนย์จัดจำหน่ายและจัดส่งหนังสือพระไตรปิฎกในมาในราคามหาวิทยาลัยสงฆ์ด้วยนะครับใครชื่นชอบช่อง TRILAKBOOKS นะครับรีบกดติดตามช่อง TRILAKBOOKS ได้เลยครับ